อาร์เซนอลบุกไปชนะสเปอร์จากลูกโหม่งเต็มหัวของแกเบรียล มากัลเยสที่โขกหนักๆเหมือนทุบด้วยค้อนเข้าไปตรงตะข่ายให้ทีมชนะไปอย่างไม่น่าเชื่อครับที่ว่าไม่น่าเชื่อไม่ได้หมายความว่าผลการแข่งขันที่ออกมาเป็นเรื่องพลิกล็อกช่วงหลังนี้อาร์เซนอลชนะสเปอร์บ่อยครั้งจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่ต่างออกไปก็คือเกมนี้พวกเขาไม่ได้ใช้ทีมที่ดีที่สุดของตัวเองแต่กลับใช้เทคนิคที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทีมที่ไม่สมบูรณ์ครับจากลูกเตะมุมในนาทีที่ 64 บูกาโยซาก้าเปิดไปเข้าหัวของมากัลเยสที่โดดโขกเหมือนทุบตูมเดียวหายชัยชนะแบบนี้เรียกว่า ugly win หรือว่าชนะแบบน่าเกลียดซึ่งแตกต่างจาก dirty win หรือว่าชนะด้วยการเล่นแบบสกปรกนอกเกมหรือเตะตัดกำลังคู่แข่งให้เล่นไม่ได้ ugly win ของ Arsenal คือรับให้แน่นแล้วรอโอกาสจากลูกตั้งเตะที่ไม่ใช่อาวุธลับแต่เป็นอาวุธร้ายของพวกเขาเลยก็ว่าได้ครับนับตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลได้ประตูจากลูกตั้งเตะไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกหรือว่าเตะมุมไปทั้งหมด 24 ประตูครับซึ่งเป็นสถิติที่สูงสุดในพรีเมียร์ลีกทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขาคือทีมที่รับมือกับลูกฟรีคิกได้แย่มากปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลกลายเป็น specialist ในเรื่องลูกตั้งเตะก็มาจากนิโคลัสโยเวอร์โค้ชเฉพาะทางในเรื่องลูกนิ่งโยเวอร์เป็นโค้ชด้านวิเคราะห์โดยเฉพาะครับเขาไม่เคยเป็นนักเตะอาชีพมาก่อนด้วยซ้ำเขาเริ่มงานนี้ในฐานะนักวิเคราะห์วิดีโอให้กับสโมสรมงเปลีเยในฝรั่งเศสจากนั้นก็ทำงานช่วงสั้นๆกับทีมชาติโครเอเชียก่อนที่จะออกไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดเมื่อปี 2016 ถึง 2019 อาร์เตต้าเห็นแววของโยเวอร์นะครับจึงได้แนะนำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาดึงไปร่วมทีมในฐานะโค้ชลูกเซตพีซของแมนซิตี้และทำงานร่วมกับอาร์เตต้าซึ่งเป็นผู้ช่วยของเป๊ปพออาร์เตต้าก้าวมาเป็นผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเขาก็ดึงโยเวอร์เข้ามาร่วมงานด้วยเมื่อปี 2021 แล้วเราก็ได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนครับอาร์เตต้าบอกว่าพวกเขาทำการบ้านอย่างหนักในเรื่องการสร้างประตูจากลูกตั้งเตะนับตั้งแต่ที่โยเวอร์ได้เข้ามาทำหน้าที่นี้อาร์เซนอลก็ได้ประตูจากลูกเตะมุมถึง 43 ประตูมากกว่าทีมไหนๆใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป 3 ใน 4 ประตูหลังที่อาร์เซนอลยิงได้ในเกมที่พบกับสเปอร์ก็มาจากลูกเซตพีซนี่แหละครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วสเปอร์ก็เสียประตูจากลูกตั้งเตะถึง 18 ประตูโดยไม่นับรวมลูกจุดโทษมีเพียงแค่ฟอเรสต์ ลูตันทาวน์และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเท่านั้นที่เสียประตูในแบบนี้มากกว่าพวกเขาวันอาทิตย์หน้าครับอาร์เซนอลจะต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยที่ยังไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดทีมปืนใหญ่อาจต้องหวังพึ่งกลยุทธ์นี้อีกครั้งหนึ่งครับ